ถ้าเราพูดถึงเนย์มาร์ ซุปเปอร์สตาร์ ของ ชาวบราซิลนะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จัก เขาเป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับเป็นกองหน้าแนวรุกนะครับของทีมชาติบราซิลนะครับ ก็เป็นที่ฮืองาตอนที่เขาย้ายไปเปเชนะครับด้วยค่าตัวสูงที่สุดณตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ ก็เป็น สิ่งที่ฮืองาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับเนย์มาร์ เพราะเขา ตกลงนะครับ ที่จะย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียนะครับกับอัล ฮิลาลนะครับ ที่สำคัญคือด้วยค่าตัว นะเท่าไหร่ครับด้วยค่าตัวถึงเก้าสิบล้านยูโรนะครับ เก้าสิบล้านยูโรลองคูณดูไหมครับนะหนึ่งยูโรก็เท่ากับ สามสิบแปดจุดห้าสี่ นะครับ เก้าสิบล้านยูโรและบวก add-on อีกสิบล้านยูโรนะครับ บวก add-on อีกสิบล้านยูโรนะครับ ก็เท่ากับ สามพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับ นั่นคือค่าค่าตัวนะครับ ค่าเหนื่อยล่ะครับทีนี้ ค่าเหนื่อยเท่ากับ สองจุดเก้า ล้านยูโรต่อสัปดาห์นะครับ ต่อสัปดาห์นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับคูณเข้าไปด้วย สามสิบแปดจุดห้าสี่ ก็เท่ากับนะ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาทนะครับค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์นะครับหนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาทต่อสัปดาห์ มีโบนัสให้อีก แปดหมื่น ยูโรต่อนัดที่ทีมชนะนะครับก็โบนัสต่อนัดก็ตกประมาณ สามล้านแปดหมื่นสามพันสองร้อย บาท นะครับ และนะครับ เอ่อมีเงินเดือนนะครับเพราะตอนนี้เขาเซ็นสัญญาเป็นสองปีเงินเดือนเท่ากับสามร้อยล้านยูโรนะครับสามร้อยล้านยูโรนะครับก็ตกประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท นะครับเป็นระยะเวลาสองปี สัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่สำคัญนะครับมีรถสปอร์ตสุดหรูนะแมนชั่นยี่สิบห้าห้อง เครื่องบินส่วนตัวอีกหนึ่งลำพนักงานคนขับรถทั้งปีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ แปดหมื่น ยูโรถ้าอาเนียนชนะ นะแต่ละนัดนะครับและหากโพสต์โปรโมทประเทศซาอุดิอาระเบียผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองเนี่ยก็จะได้รับเงิน ห้าแสน ยูโร ต่อการโพสต์โซเชียล หนึ่งครั้งนะครับนะโพสต์โปรโมทประเทศซาอุดิอาระเบียเท่าไหร่ครับ ห้าแสน ยูโรก็ สิบเก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สุดยอดใช่ไหมครับนี่คือนะเนย์มาร์นะครับซุปเปอร์สตาร์ชาวบราซิลที่ที่เยี่ยมยอดมากนะครับเป็นดาราซุปเปอร์สตาร์ที่มีชื่อเสียงและค่าตัวสูงที่สุดนะครับสูงตอนนี้สูงสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับนะนี่คือนะเนย์มาร์ซุปเปอร์สตาร์ชาวบราซิลนะครับ